สวัสดีครับผม Nickky Z นะครับก็วันนี้เราอยู่กันในเกม Sea of Thieves นะครับก็วันนี้เนี่ยผมเนี่ยแล้วก็เพื่อนๆนะครับจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปไขความลับ ของตะเกียงนะครับแล้วก็กล้องส่องทางไกลที่ผมได้ทำคลิปสอนคุณผู้ชมไปเอานั่นเองนะก็ของสองอย่างนี้เนี่ยเขาจะพาเราไปเอาอะไรหรือว่าปลดล็อกอะไรนะครับแล้วก็เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมและเพื่อนเนี่ยจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูกันนะครับว่าทำยังไงก็เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ เริ่มแรกนะครับคุณผู้ชมก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยก่อนที่เราจะไปเริ่มทำความลับของเกมหรือว่า achievement ใหม่นะครับเป็น achievement ลับเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยจะต้องมีตะเกียงนะครับ1ชิ้นนะครับแล้วก็กล้องส่องทางไกล1ชิ้นนะครับเหมือนที่น็อตและเจมส์เนี่ยได้ถืออยู่นะครับ คุณผู้ชมเนี่ยจะต้องมีของ2ชิ้นนี้ก่อนนะครับก็ของ2ชิ้นนี้เนี่ยถ้าใครยังไม่มีนะครับก็ลองไปหาดูในช่องผมได้นะครับก็ทำคลิปสอนเอาไว้นะครับก็เมื่อเราได้ของ2ชิ้นนี้แล้วเนี่ยก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราจะต้องไปเกาะไหนบ้างแล้วก็ทำยังไงบ้างนะครับ ก็อันดับแรกนะครับคุณผู้ชมก็เกาะแรกที่เราจะไปกันนะครับก็จะเป็นเกาะ Ancient Reef นะครับหรือว่าอยู่ในพิกัดที่ V23 นะครับก็ให้เราเนี่ยล่องเรือไปได้เลยนะ ไปเกาะนี้ก่อนนะ เมื่อคุณผู้ชมนะครับได้เดินทางไปถึงเกาะ Ancient Reef แล้วนะครับก็ให้คุณผู้ชมเนี่ย ขึ้นมาบนเกาะนะครับแล้วก็มายืนอยู่ในทิศ W นะครับหรือว่าทิศเวสของเกาะนะครับก็ลักษณะรอบๆที่ผมยืนนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยให้คุณผู้ชมนะครับยืนบนหินตรงนี้นะครับแล้วก็นำกล้องนะครับมาส่องแบบนี้นะครับ ให้ตานะครับตรงกับถังที่อยู่ด้านหน้าของเรานะ จากนั้นนะครับผู้ชมให้คุณผู้ชมเนี่ยเดินลงมานะครับแล้วก็เลือกเครื่องดนตรีมาสักหนึ่งอย่างนะครับ แล้วก็ให้เราทำการกดตัว Q นะครับแล้วก็กดตัว R นะครับ แล้วก็กดตัว F สักหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เลือกเพลงนี้นะครับเพลงที่7หน้าที่2เพลงที่7นั่นเองนะ แล้วก็ให้เราเล่นดนตรีได้เลยครับ เมื่อเราเล่นดนตรีเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ของไซเรนนะครับหรือว่านางเงือกนั่นเองนะ เมื่อสัญลักษณ์หายไปแล้วเนี่ยเราก็กลับเรือแล้วก็ไปเกาะต่อไปได้เลยนะครับ เกาะต่อไปนะคุณผู้ชมก็จะเป็นเกาะคาเคนฟอร์นะครับ พิกัดจะอยู่ที่ R12 นะครับพิกัดดูยังไงนะครับให้เราสังเกตภาษาอังกฤษด้านบนนะครับแล้วก็ตัวเลขด้านซ้ายนะครับ อยู่ R12 นะคาเคนฟอร์นะ ก็ล่องเรือขึ้นไปได้เลยครับ ก็เมื่อคุณผู้ชมนะครับได้เดินทางมาถึงเกาะคาเคนฟอร์แล้วนะครับก็ให้เราเนี่ย ขึ้นมาด้านบนนะครับที่มีคบเพลิงแบบนี้นะครับที่ว่าเราจุดไฟแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ให้เราเนี่ยใช้กล้องส่องทางไกลนะครับ ส่องไปที่ โครงกระดูกด้านหน้านะครับหรือว่าทิศ South by South East นะครับ ให้เรา เอากระดูกนะครับเข้ามาอยู่ในลูกตานะครับแล้วก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยสังเกต จุด X นะครับไอ้ที่เป็นกากบาทที่อยู่ในกล้องนะครับนั่นคือจุดที่เราจะต้องไปยืนแล้วก็เล่นดนตรีนั่นเองนะ ตรงต้นมันจะมีต้นไม้นะฮะก็ให้เราไปยืนนะ เมื่อคุณผู้ชมได้ลงมาแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยเลือกเครื่องดนตรีมาสักอันหนึ่งนะครับจากนั้นกดตัว Q และตัว R นะครับ แล้วก็กดตัว F 1 ครั้งเลือกเพลงที่ 7 นะ เจมเคลียร์นี่พี่หน่อยกระโหลก
กำลังไปพี่ น็อตอยู่ใกล้ปะ
ก็คาถาไทเดนนะครับที่เป็นรูปนะครับก็จะขึ้นนะ เมื่อรูปคาถาได้หายไปก็ให้เราเนี่ยกลับเรือแล้วก็ไปเกาะต่อไปได้เลยนะครับ ก็เกาะถัดไปนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นเกาะ โอเฟสนะครับอยู่พิกัดที่ระหว่าง M กับ N นะครับ อยู่ในตัวเลขที่ 4 นะ เป็นเกาะนี้นะครับ เมื่อคุณผู้ชมนะครับเดินทางมาถึงเกาะโอเฟสแล้วนะครับก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็ให้เราเนี่ยสังเกตจากปืนใหญ่ที่อยู่ข้างบนสุดนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยมายืนอยู่ตรงหินตรงนี้นะครับที่ผมได้ยืนอยู่แล้วก็ ส่องไปนะครับตรงที่ป้อมนะครับโดยให้คบเพลิงของป้อมเนี่ยอยู่ในตาของกล้องส่องทางไกลนะครับ แล้วก็จุดที่เราจะต้องเล่นดนตรีเนี่ยก็คือจุดกากบาทนะครับที่คุณน็อตได้โดดๆอยู่นั่นเองนะ ก็ให้วิ่งลงไปได้เลยนะครับ จากนั้นก็ใช้เครื่องดนตรีนะครับ อะไรก็ได้นะครับแล้วก็ เลือกเพลงที่ 7 เหมือนเดิมนะครับหน้าที่ 2 นะ รูป mermaid ก็จะขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ก็เล่นไปจนกว่า สัญลักษณ์จะหายนะฮะ เมื่อหายแล้วก็กลับเรือได้เลยนะครับไปเกาะต่อไปเลยนะ ก็เกาะต่อไปนะคุณผู้ชมก็จะเป็นเกาะ Wanderer Refuge นะครับอยู่พิกัดที่ F นะฮะ12นะ เกาะนี้นะครับ เมื่อคุณผู้ชมนะครับเดินทางมาถึงเกาะ Wanderer Refuge แล้วนะครับก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยมายืนในจุดในที่ของผมยืนนะครับ ก็บริเวณจะเป็นดังในคลิปเลยนะ จากนั้นนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการส่องกล้องนะครับโดยการให้เราเนี่ยมองลอดถ้ำไปนะครับแล้วก็เอาลูกตาให้ตรงกับถังด้านหน้านะครับเหมือนที่ผมทำนะ จากนั้นเนี่ยก็ให้เราเนี่ยไปเล่นดนตรีได้เลยนะครับ ก็ดนตรีก็เหมือนเดิมครับกด Q แล้วก็ R นะครับแล้วก็กดตัว S 1ครั้งแล้วก็เลือกเพลงที่7นะครับ เมื่อเราเล่นดนตรีนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นนะครับ เมื่อหายไปก็กลับเรือได้เลยนะครับ เกาะถัดไปนะคุณผู้ชมก็จะเป็นเกาะ Smuggler Bay นะครับจะอยู่ในพิกัดที่ F3 นะครับ F กับ E นะ เกาะนี้เลยนะครับ เมื่อคุณผู้ชมนะครับเดินทางมาถึงเกาะ Smuggler Bay แล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยวิ่งขึ้นมาด้านบนของเกาะนะครับแล้วก็ วิ่งเข้ามาด้านหลังสักเล็กน้อยนะครับก็จะพบกับบันไดอย่างเงี้ยนะครับที่ผมได้ยืนนะครับแล้วก็เป็นสะพานไม้ แบบนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราใช้กล้องส่องทางไกลนะครับส่องไปที่หินด้านหน้าของผมนะ แบบนี้นะครับ ก็คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าจุดที่คุณน็อตยืนเนี่ยก็คือตรงกับจุดกากบาทนั่นเลยนะครับ ก็ให้เราเนี่ย ลงไปนะครับเล่นดนตรีได้เลยนะ เลือกเพลงเดิมนะครับ สัญลักษณ์ของ mermaid ก็จะขึ้นมานะครับ ก็เล่นดนตรีไปเรื่อยจนกว่าสัญลักษณ์นั้นจะหายนะฮะ เมื่อหายแล้วก็กลับเรือได้เลยนะครับ เกาะต่อไปนะคุณผู้ชมเมื่อเรา เคลียร์เสร็จสิ้นจาก Smuggler Bay แล้วนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับมาที่วิหารใต้น้ำนะครับ The Coral นะครับ ก็คือวิหารนี้นะครับอยู่พิกัดที่ H4 นั่นเองนะ สัญลักษณ์จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ให้เราล่องเรือมาได้เลยนะ เมื่อเราลงมาด้านล่างแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ให้คุณผู้ชมเนี่ย สับสวิตช์ด้วยนะครับก็คือสวิตช์อันนี้นะครับอันที่1นะ จากนั้นก็หันหลังมานะครับ เป็นเสาต้นนี้นะ แล้วก็อันนี้นะครับอันที่2นะ แล้วก็อันที่3นะครับก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยสังเกตจากสัญลักษณ์นะครับ ตรงนี้นะครับ เขาจะให้เราสับเป็นเจมไฟแล้วก็โซ่นะครับ ก็ประตูก็จะมีทั้งหมด3ชั้นนะครับก็อันนี้เป็นชั้นที่1นะ จากนั้นเราก็เคลียร์เวฟให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อคุณผู้ชมนะครับได้ทำการ สับสวิตช์นะครับในชั้นแรกไปแล้วนะครับก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยสังเกตทางด้านบนนะครับมันจะเป็นปะการังสีส้มๆแบบนี้นะครับ ก็มันจะมีเงือกอย่างนี้ด้วยนะฮะ ก็ให้เราเข้าไปด้านในนะครับแล้วก็ ทำการสับสวิตช์นะครับแล้วก็มีหนังสือให้อ่านนิดหน่อยนะครับเป็นของ achievement อื่นๆนะฮะ ก็ใครผ่านมาก็อ่านได้เลยนะครับ พอเราได้ทำการสับสวิตช์เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ดำน้ำลงมานะครับ แล้วก็มองไปทิศ S นะฮะ มันจะมีปะการังสีส้มๆอยู่นะครับก็ให้ว่ายเข้าไปด้านในได้เลยนะ แล้วก็ทำการสับสวิตช์นะครับ อันที่3เนี่ยจะอยู่ด้านบนนะครับเสมอนะ ก็อันที่3เนี่ยสามารถสับได้จากข้างบนนะครับ อันนั้นไปสับเลย จากนั้นนะคุณผู้ชมเมื่อในชั้นที่2เนี่ยเคลียร์เวฟไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราเนี่ยดำน้ำลงมานะครับ แล้วก็สังเกตจากปะการังสีแดงนะครับ ให้เราเนี่ยเข้าถ้ำตรงฝั่งทิศ South by Southwest นะครับ เข้าห้องนี้ไปก่อนนะฮะ แล้วก็ทำการสับสวิตช์นะครับ ที่เป็นรูปเจมนะ อันถัดมานะครับก็จะอยู่ห้องตรงข้ามกับทิศที่เราว่ายออกมานั่นเองนะคุณผู้ชม ให้เราสังเกตจากปะการังสีแดงแบบนี้นะครับ ก็มีสมุดนะ สวิตช์ที่2นะครับ แล้วก็สวิตช์ที่3เนี่ยจะอยู่ด้านบนเหมือนเดิมนะฮะ เมื่อน้ำเนี่ยท่วมมาถึงชั้น3แล้วนะครับ ก็ให้เราเนี่ยมายืนอยู่ในห้องฝั่งนี้นะครับ ที่ตรงข้ามกับสัญลักษณ์อันนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้เราเนี่ยเดินเข้าไปด้านในนะ
เดินไปเลยมันจะเปิดให้
เมื่อเราเดินมานะครับ ก็เขาจะขึ้นสัญลักษณ์ที่เราได้ไปตามหามานั่นเองนะครับ
So, another land dweller sees through my illusion and wishes to avenge the death of the sea dog. No matter.
โอ
I have entombed his sister, and soon I shall do the same to you.
้ โอเคครับคุณผู้ชมเมื่อคุณผู้ชมนะครับได้เข้ามาห้องโถงแบบนี้แล้วนะครับ ก็น้ำในห้องเนี่ยมันก็จะท่วมขึ้นนะครับ ซึ่งเราเนี่ยจะขาดอากาศเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะให้เรานะทำการสับสวิตช์นะครับ โดยการสับสวิตช์ให้เป็นรูปตัว N นั่นเองนะ ก็สวิตช์อันแรกนะครับก็จะเป็นอันนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมสังเกตจากปะการังก็ได้นะครับ ที่เป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ สวิตช์อันที่2นะครับ ก็จะเป็นสีม่วงแบบนี้นะครับ สวิตช์อันที่3นะครับ ก็จะเป็นอันนี้นะครับ และสวิตช์อันที่4นะครับ ก็จะเป็น อันนี้นะครับ ก็เมื่อเราสับครบแล้วเนี่ย4อันนะครับ ก็น้ำเขาก็จะลดลงมานะครับ ก็เดินเข้ามาด้านในได้เลยนะครับคุณผู้ชม แล้วเราก็จะปลดล็อกเป็น achievement ลับนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ก็เรานะครับสามารถเช็ค achievement ลับตัวนี้นะครับ โดยการเข้าไปที่ Pirate Log นะครับ แล้วก็ Reputation นะครับ แล้วก็ Bitrat นะฮะ ก็ achievement ลับเนี่ยเขาก็จะเด้งขึ้นมาอันนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยเขาก็จะไม่มีเด้งตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะขึ้นอันแรกแทนนะ ส่วนอันนี้ทำแล้วก็จะเป็นเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ achievement ลับนะครับ ก็คิดว่าทำไม่ยากครับ แต่ว่าใช้เวลาทำเล็กน้อยนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะไปทำกันนะครับ ก็อาจจะได้ รับรู้เรื่องราวของเดมาโก้ด้วยนะครับ แล้วก็ได้ achievement ลับด้วยนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะไปทำกันนะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับ ก็วันนี้ผม Nickky Z แล้วก็น้องๆเนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เจอกันในทะเลนะฮะ